สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนกิ๊ก สุวัจนีหลังวิวาห์ห่างหาย 10 ปีไร้เงาในวงการหากย้อนกลับไปกิ๊ก สุวัจนีนางร้ายแถวหน้าแห่งจอแก้วสมวิวาห์เงียบกับทายาทหุ้นส่วนกิจการกระจกไทยอาซาฮีและด่วนโทเวพิธีจัดขึ้นที่โรงแรมเชอราตันแกรนด์สุขุมวิทโดยเน้นให้เรียบง่ายและรวบรัดเสร็จสิ้นภายในครึ่งวันย้อนกลับไปกิ๊ก สุวัจนีก็รับบทเป็นคุณแม่ของน้องๆทั้ง3คนหลังแต่งงานกับสามีหนุ่มนอกวงการแจ็คกี้ธรรมจักรพานิชชีวะหลังครองรักกันมานานกว่า 19 ปีจนเธอได้มีโซ่ทองคล้องใจถึง3คนอย่างน้องธัญญาน้องทาชาและน้องทอนที่น่ารักมากๆไว้คอยดูแลอีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นแม่บ้านเต็มตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะหลังจากห่างหายจากวงการบันเทิงไป10 กว่าปีโดยก่อนหน้านี้กิ๊ก สุวัจนีก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าช่วงที่พักงานก็ยังคงมีคนติดต่อให้ไปเล่นละครอยู่เรื่อยๆแต่ความคิดของคนเป็นแม่ว่าน้องๆต้องมาก่อนเสมอจนกว่าน้องๆจะโตแล้วค่อยกลับมางานใหม่ตอนนั้นได้กลายเป็นแม่บ้านเต็มตัวเพื่อดูแลพวกเขาทั้ง3คนแต่การได้ดูแลพวกเขามันมีความสุขทำงานก็มีความสุขเหมือนกันซึ่งการทำงานของเราคือการท่องบทการเรียนรู้สิ่งต่างๆเรามาสายงานแสดงและเป็นงานที่ใช่ที่สุดสำหรับเรามันคือตัวเราแต่ไม่ใช่ว่างานอื่นจะไม่ทำเลยนะช่วงที่พักก็มีการไปช่วยสามีที่ทำเกี่ยวกับบัญชีพอได้ไปทำครั้งแรกก็รู้สึกได้เลยว่ามันไม่ใช่สายงานของตัวเองเพราะส่วนตัวไม่ชอบดูแลตังค์แต่สามีก็ให้ไปทำเอกสารแทนถ้าจะให้ไปคุมกิจการเป็นการบริหารส่วนใหญ่ๆก็คงไม่ได้เพราะด้วยไลฟ์สไตล์ชีวิตที่ไม่เหมือนกันแต่เขาเป็นคนที่ใจเย็นมากแต่เราเป็นคนใจร้อนระหว่างการทำงานด้วยกันมันเลยเป็นไปได้ยากทำให้ตัดสินใจไม่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารหรือเกี่ยวกับออฟฟิศแต่ชีวิตคู่ก็เหมือนไปได้ดีเพราะสามีก็ทุ่มไม่อั้นสร้างบ้านให้อยู่บอกไม่ต้องทำงานก็ได้เลี้ยงบุตรไปซึ่งบ้านของกิ๊ก สุวัจนีและครอบครัวนั้นใช้ชีวิตเรียบง่ายที่แสนจะติดดินโดยตัวบ้านปลูกสร้างเป็นเรือนหออาคารสูง4ชั้นในรั้วเดียวกันกับครอบครัวคุณสามีในสไตล์ contemporary ตกแต่งภายนอกด้วยสีเทาหม่นและสีขาวท่ามกลางอาณาจักรสนามหญ้ากว้างต้นไม้ร่มรื่นให้มีพื้นที่ได้วิ่งเล่นออกกำลังกายและทำกิจกรรมสันทนาการที่คุณแม่ทุ่มเวลาทั้งหมดอย่างเต็มที่ให้กับน้องๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewsroom.info ขอบคุณครับ